สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ก็มาไลฟ์สดอีกแล้วนะครับ ประมาณทุ่มก็ไม่เกินทุ่มครึ่งหรอก เพราะว่าไม่อยากรบกวนเวลาเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านแวะเวียนเข้ามา วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของตอนที่ผมสมัยผมเรียน แล้วก็เรียนยังไงได้ ได้ท็อป เรียนยังไงให้ได้เกรดดีๆ แล้วก็เรียนยังไงให้ดูเหมือนว่าเรียนเก่ง <laughs> งงไหม เรียนยังไงให้เหมือนกับเหมือนกับ เราเรียนเก่ง แท้ที่จริงเราอาจจะไม่ได้เรียนเก่งก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็เรียนให้มันเหมือนเรียนเก่ง วิธีการนะครับก็คือไม่ยากเลยครับสำหรับการที่เราจะมีโอกาสได้เข้าไปเรียน เรียนแบบเรียกว่า <laughs> อะไรนะ เรียนให้เหมือนกับคนที่คนที่ มีมีพอดีมีคนเขาเคยพูดขึ้นมาว่า ตอนนั้นน่ะตอนสมัยเรียนนะครับ ได้ที่ว่าได้คะแนนเยอะๆนะครับปังๆเลยนะครับ ทำยังไง ก็ต้องบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยที่เรียนเนี่ยต้องขอขอบคุณรุ่นพี่ ตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ต้องขอบคุณรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เข้ามา ให้ความให้ข้อมูลให้ความรู้ ว่าเราเนี่ยควรจะต้อง เรียนอย่างไรให้ให้ เรียกว่ารุ่นพี่เรียนไงได้พวกวิศวะเหรียญทองอะไรเงี้ยเออเรียนแบบเก่งๆอย่างเงี้ย เราก็อยากจะ เก่งๆบ้างนะครับก็เลยมีโอกาสได้ มีโอกาสได้เรียนรู้กับ พี่ๆเขาเขาก็มาสอนให้ ซึ่งป่านนี้ผมไม่แน่ใจว่าป่านนี้เขาคงจะเฮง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 กันไปแล้วล่ะนะครับก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับเพราะว่าโอ้ถ้าย้อนไปสมัยที่ยังเรียนมัธยมปลายนะครับตอนนั้นก็ไปเรียนที่เชียงใหม่ ไปอยู่กับใครไปอยู่กับ ไปอยู่กับ ญาติตอนนั้นมีญาติเป็นอานะครับไปทำงานอยู่ที่นั่น ก็เลยอยากไปเที่ยว ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยก็ต้องบอกคุยกันตรงๆครับว่าตอนนั้นเนี่ยสมัยนั้นเนี่ย ครอบครัวเนี่ยอยู่ในช่วงของ เขาเรียกว่าในช่วงของ เศรษฐกิจมันตกต่ำพอดี นะแล้วก็เลยทำให้ ไม่มี ไม่มีค่าเทอม ไม่มีค่าเทอมเรียน ก็ต้องย้อนไปอีกแหละว่าไปถึงขนาดไหนนะครับก็ต้องบอกว่า สมัยที่ผมเรียนนะครับเรียนม หนึ่ง มสอง มสามเนี่ยเกเรมาก เกเรมากนี่คือไม่ไปโรงเรียนเลย <laughs> ตอนมสองเนี่ย ผมยังระลึกถึงเสมอนะครับชื่อคุณครูละเอียดแล้วก็คุณครูสถิต สองท่านเนี่ยนะครับต้องมาขอร้องให้ผมเนี่ยไปสอบ เออเราอยู่ๆก็มาเล่าเรื่องไม่ดีให้ฟังนะขอร้องให้ไปสอบ ตอนนั้นเนี่ยความรู้สึกคือเราเรียนไม่ทันเพื่อนพอเราเรียนไม่ทันเพื่อนเราก็รู้สึกว่าเราเราโง่ แล้วก็สมัยนั้นยังเป็นสมัยที่คุณครูยังตีอยู่นะ เราก็ตีเจ็บด้วยผมไม้เรียวนี่ยาวมาก แบบฟาดกันแบบวันไหนลืมทำการบ้านหรืออะไรก็แต่ โดนตีไว้ก่อนพูดง่ายๆคือโดนตีไว้ก่อนนะ พอโดนตีไว้ก่อนเนี่ยใคร ก็ ไม่อยากที่จะต้องเรียกว่าใครจะอยากใครจะอยากอันนี้เนาะถูกไหมใครอยากโดนตีถูกไหมฮะเมื่อไม่อยากโดนตีก็ ไม่อยากโดนตีก็ต้อง ถอยอ่ะนะครับต้องถอยอ่ะนะคือบอกโอ้ รัก รักครูแค่ไหนก็ต้องถอยไว้ก่อนก็เลยไม่อยากไปเรียนพอไม่อยากไปเรียนปั๊บเนี่ยก็ทำให้เรา หนีโรงเรียนพอเราหนีโรงเรียนปั๊บก็ไปเจอไปเจอ สารวัตรนักเรียน ไปเจอสารวัตรนักเรียนจับ เออ แล้วตอนนั้นสมัยผมเป็นเด็กๆนี่ก็ติดเกมด้วยนะ ตอนนั้นติดเกมแต่สมัยนั้นน่ะมันไม่มีเกมในโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นเกมหยอดตู้ซึ่งมันจะต้องหยอดเหรียญแล้วตอนนั้นเราก็ได้เงินไปโรงเรียนแค่วันหนึ่งไม่กี่บาท เพราะว่าครอบครัวในตอนนั้นฐานะครอบครัวก็ไม่ใช่ว่าสู้ดีนักนะครับ ก็ ติดเกมงอมแงมเลยไปหยอดตู้ไปยืนเฝ้ากลายเป็นเซียนเกม ว่าเวลาใครเล่นเกมไม่เป็นก็จะบอกว่าเล่นให้หน่อยคือมันจะมีคนที่ประเภทแบบเขาเรียกว่าอะไร อยากเล่นอ่ะแต่ตัวเองเล่นไม่เก่งอ่ะแต่อยากชนะ ก็ต้องอาศัยคนอื่นงงไหมผมก็จะเป็นคนคอยอาสาเล่นเกมให้ผ่านด่านให้ผ่านด่านนี้ให้หน่อยอ่ะผมก็เล่นละ เกมคิงคองอย่างเงี้ยผมก็จะรู้สูตรทางลัดกระโดดยังไงให้มันลัดด่านอย่างเงี้ยเออเกมมาริโอเงี้ยกระโดดยังไงลัดด่านเกมยิงปืนเกมโอ้สารพัดเกมเลยนะครับตอนนั้นก็มีเกมคอนท่านะผมต้องหยอดตังค์เล่น ใครเกิดทันนะใครเกิดทัน ใครเกิดไม่ทันก็ลืมไปซะ นะทีนี้พอ พอเรา พอเรา โดนจับได้ ก็ ก็เริ่มพัฒนาตัวเองอยากเรียน อยากเรียนเสร็จก็ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีตังค์ตอนนั้น เรียนจบม สาม จบม สามไปสอบเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดโรงเรียนหนึ่งพอไปสอบเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดวันหนึ่ง ก็ ญาติญาตินะครับญาติญาติ ก็มา เขาเรียกว่ามาเซลเราอ่ะญาติญาติก็มาเซลเรา เซลว่าเฮ้ย สอบได้หรือเปล่าโรงเรียนประจำจังหวัด ตอนนั้นสอบได้นะ จะจำไม่ผิดสอบได้แต่ว่ามึนนะบอกว่าสอบไม่ได้ สอบไม่ได้สอบไม่ได้เสร็จก็เลยต้องไปเรียนในเอกชน พอเอกชนเสร็จปั๊บก็เกิดความขี้เกียจไม่อยากโรงเรียนเพราะโดนตี ไหนจะค่าเทอมแล้วก็ได้เงินไปโรงเรียนวันละสามบาท นักเรียนคัดได้โรงเรียนไปโรงเรียนวันละสามบาทเนี่ย ค่าก๋วยเตี๋ยวตอนแรกก็สองบาทแล้วเขาก็มาขึ้นราคาเป็นสามบาทพอสามบาทเสร็จเราก็มีตังค์ซื้อน้ำกิน ผมก็จะเริ่ม ไปช่วย ไปช่วยเพื่อนขายขายน้ำขายของไปช่วยคนในโรงเรียนขายของตอนเที่ยงเพื่อแลกกับการได้กินน้ำกินขนม สมัยนั้นนะครับก็เลยรู้สึกว่าชอบเรื่องการขายเพราะมันได้ตังค์ทุกวันแล้วก็ได้เงินทุกวันก็เลยเริ่มชอบเริ่มชอบนะครับ วันหนึ่งต่อมาเนี่ยตัวเองก็พัฒนาตัวเอง <laughs> พัฒนามาก ก็อยากจะหารายได้ให้ตัวเอง ในช่วงวันหยุดหรือช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ไป ฝึก ขายของก็ไปขายหนังสือพิมพ์ ก็วิ่งขายหนังสือพิมพ์ก็ไปรับหนังสือพิมพ์ได้ฉบับละตอนนั้นเขาขายฉบับละสามบาท เราก็ได้ฉบับละห้าสิบตังค์ถือได้เยอะนะครับค่าคอมมิชชั่นแล้วก็รับมาเขาก็จะไปลงชื่อว่ารับห้าสิบฉบับรับร้อยฉบับผมก็จะรับเอ่อแรกๆก็กลัวขายไม่หมดนะก็ขายหนังสือพิมพ์ เดลินิวกับไทยรัฐเนี่ยเวลาวิ่งไปก็ไทยรัฐเดลินิวออกไหมครับไทยรัฐเดลินิวอะไรพวกนี้นะครับก็วิ่งไปขายเวลาเรียงเบอร์มาก็ไปรับมาเขาก็จะขายเรียงเบอร์ใบละ ใบละสมัยนั้นใบละหนึ่งบาทใบละหนึ่งบาทเนี่ยเราก็ได้ใบละสลึง ก็รับไปขายเรียงเบอร์ครับเรียงเบอร์เรียงเบอร์ครับหวยออกแล้วครับเรียงเบอร์เรียงเบอร์คนก็จะ เปิดกระจกรถวิ่งซื้ออะไรเงี้ยนะครับ ก็โดนมาเฟียครับอ่าตอนเด็กๆก็โดนมาเฟียนะมาเฟียก็ไปขายหนังสือพิมพ์ก็ไปเจอมาเฟียมาเฟีย มาเฟียก็ โอ้ใจร้ายมากเลยมาเฟียก็มาแบบ มาเฟียก็มาเรียกเราไปตบอ่ะ เอ้ยห้ามมาขายแถวนี้นะมันมีเจ้าถิ่นด้วยโอ้โหใจร้ายกับเรามากเลยนะก็โดนมาเฟียเข้าไป ก็พัฒนาตัวเองก็ไปปั่นสำล้อไปขายพวงมาลัยไปขายของตามสถานีรถไฟขึ้นไปขายน้ำขายอะไร นะครับ ก็ฝึกเรียนรู้กลายเป็นว่ารู้สึกว่าชอบค้าขายแต่ก็ยังไม่รู้ตัวเท่าไหร่หรอกครับท้ายที่สุดก็ตัดสินใจกลับมาเรียน พอกลับมาเรียนครับก็อยากจะตั้งใจเรียนอยู่ๆก็เกิดไฟฮึดขึ้นมาโอ้ตั้งใจเรียนก็ไปเรียนที่ ปีแรกเลยไปเรียนที่เอ่อเรียกเรียนช่างไฟฟ้า เรื่องไฟฟ้าบอกผมเนี่ยผมทำได้หมดเรียนไฟฟ้าเก่งแล้วละผมก็คือเรียนเอาไว้เต็มที่นะแต่ ที่บ้านไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอม โอ้กลุ้มใจมากก็ลาเลยต้องออกปีนั้นต้องออกนะครับจากไฟฟ้าก็มาเรียนช่างยนต์ไปสอบเข้าช่างยนต์ก็สอบได้อีกนะครับ ไปสอบเข้าช่างยนต์ก็เรียนอีกพอเรียนเรียนไปนะครับ เอาละเรื่องเครื่องยนต์เลยปรากฏว่าแพ้ ผมแพ้ดีเซลนะครับก็ซ่อมเครื่องยนต์ไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีค่าเทอมอีกแล้ว วันที่ผมจำได้ติด จนถึงทุกวันนี้ก็คือวันที่ผมเลิกเรียน แล้วกลับไปที่บ้านนะในวันนั้นเนี่ย ผมเรียนโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับตอนนั้น ที่บ้านเนี่ย ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นคือที่บ้านยังไม่ฟื้นเรื่องธุรกิจ ผมกลับมาถึงบ้านแม่ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมพอไม่มีตังจ่ายค่าเทอมผมก็เลย ตัดสินใจอ๋อไม่ใช่สินะลืมตอนนั้นผมไปสอบเข้าช่างกลเกษตรก่อนอ่าไปเรียนอยู่ที่ราชมงคลนะครับไปสอบเข้าราชมงคลก็สอบได้ ทุกๆวันที่ผมออกมาเนี่ยแม่จะให้เงินผมมาห้าบาท ผมจะขอตังค์ไปโรงเรียนได้วันละห้าบาท ห้าบาทห้าบาทเนี่ยตอนนั้นค่ารถเมล์คือห้าบาท ห้าบาทก็คือขาไปไม่มีปัญหาขากลับนี่สบายมากผมเดินกลับได้ กลับถึงกี่โมงไม่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ก็ไปตั้งใจเรียน แต่มันก็ไม่มีค่าเทอมอ่ะ นั้นเวลาที่ผมไปตอนเช้า เรื่องนี้ก็คือน้องๆจะไม่รู้ น้องๆผมเนี่ยก็จะไม่รู้เพราะผมเป็นพี่ชายคนโต ก็ ออกพอจะไปโรงเรียนแม่จะถามว่า ไปโรงเรียนมีตังค์ยังลูก เออมีแล้วครับแม่มีแล้วแม่ก็จะบอกว่าตอนนี้ทั้งบ้านมีอยู่ห้าบาทนะตอนนี้ทั้งบ้านมีอยู่สามบาททั้งบ้านคือแม่ก็จะบอกตลอดว่าตอนนี้ทั้งบ้านมีเงินอยู่แค่นี้แล้วถ้าผมเอาเงินนั้นน่ะมาจ่ายค่ารถเมล์ น้องๆก็จะไม่ได้กินข้าวเพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจที่ต้องคือผมไม่ใช่คนดีแบบขนาดที่แบบก็คือกตัญญูขนาดนั้นไม่ได้มองขนาดไม่ต้องมองผมขนาดนั้นนะแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดตอนนั้นคือผมไม่อยาก เอาเงินแม่ ผมก็วิ่งนะครับออกจากบ้านได้เดินมาสบายใจมีตังค์แม่แม่ในกระเป๋ามีตังค์มีตังค์นะเดินออกมาพอเดินเลี้ยวซ้ายออกจากประตูรั้วบ้านได้ครับโอ้โหวิ่งเลยครับปื๊ดนะ ก็น่าจะประมาณสี่กิโลนะก็มันก็ไม่ไกลนะสี่กิโลแต่มันก็ไปไม่ทันเรียน ไปไม่ทันเรียนขาดเรียนมั่งไปเรียนไม่ทันมั่งอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจตัดสินใจก็ไปหาโรงเรียนรัฐบาลที่เป็น เป็นสายวิทย์คณิตดีกว่าอย่างนี้ก็ไปสอบเข้าโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ก็สอบได้อีก ก็สอบเข้าได้อีกอ่ะสอบเข้าได้เสร็จก็เรียน เรียนไปเรียนไปนะครับ รู้แล้วว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีเงินละ ทำยังไงอยากเรียน วันนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เข้าแนะแนวครับเพราะว่าอยากเรียนก็เลยพอผมรู้แล้วว่ามันจะหมดเขตเรื่องการจ่ายค่าเทอมใช่ไหมผมก็เลยรีบไป อยู่ดีก็มาเล่าประวัติอันโหดร้ายให้ฟังนะไม่ใช่เรื่องดราม่านะผมก็ไปพอไปเสร็จปั๊บนะครับ ก็ไปขอทุนการศึกษาแต่ทุนการศึกษาหมดแล้ว ก็เสียใจครับว่าโอ้ทุนการศึกษาหมดแล้วทำไงดีก็มีรุ่นพี่ท่านหนึ่งครับซึ่งทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าคนคนนี้เป็นใครนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ลงบันทึกเอาไว้ว่าเขาเป็นคนให้ทุนการศึกษา ประวัติทางที่โรงเรียนราชสีมาก็ไม่มีเพราะว่าเป็นคนให้ทุนการศึกษาผม ผมไปขอทุนการศึกษาเขานั่งอยู่เขาเลยบอกว่าน้องอยากเรียนจริงๆไหมบอกครับผมอยากเรียนมากเลยแต่ผมไม่มีทุนการศึกษาเขาก็หยิบเงินในกระเป๋าให้ผม หนึ่งพัน บาท ให้ไปจ่ายค่าเทอมตอนนั้นค่าเทอมเนี่ย ประมาณเจ็ดร้อยบาท ค่าเทอมนะเจ็ดร้อยบาทถ้าจำไม่ผิดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้ ผมจะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะมากเพราะว่าผมเนี่ยจะเข้าแถวไม่เข้าแถวห้องตัวเองผมจะเข้าแถวไปเรื่อยๆสลับไปสลับมาแต่ละห้องผมจะมีเพื่อนเกือบเกือบทั้งสายชั้น ปีนั้นผมสอบได้เกรดเฉลี่ย ที่ที่ครูมาบอกนะผมรู้ครูขี้โม้หรือเปล่า เขาบอกผมได้เกรดเฉลี่ยสูงที่สุดในสายชั้น สูงที่สุดในสายชั้นนะครับ ผมภูมิใจมากเลย แล้วผมก็ได้รับทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทรีบกลับมาที่บ้านดีใจมากจะมาบอกแม่พอผมกลับไปถึงบ้านปั๊บสิ่งที่ผมเปิดประตูเข้าไปเจอแม่ผมยังไม่ได้บอกว่าผมได้ทุนการศึกษา ผมเห็นแม่ผมคือผมมาถึงบ้านผมไม่ได้บอกใครผมก็เปิดประตูเข้าไปเลยเจอแม่นั่งร้องไห้อยู่ผมจำได้ไม่ลืม แม่นั่งร้องไห้ ถามแม่เป็นไร แม่ก็เออเช็ดน้ำตาแล้วบอกไม่มีอะไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วถามว่าเราแน่ใจว่าแม่ทะเลาะกับพ่อบอกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทะเลาะไหม ก็เลยเออไม่เป็นไรเห็นแม่บอกไม่เป็นไรก็เดินมาหลังบ้านหิวข้าว กินข้าวดีกว่า แต่ละลากินข้าวดีกว่าเปิดมาข้าวข้าวไม่มีครับไม่มีทำไงหุงข้าวสิ ผมแม่ไม่หุงข้าวก็เปิด โอ่งหม้อข้าวโอ่งที่บ้านตอนนั้นก็คือจะใช้โอ่งนะโอ่งเนี่ยเก็บข้าวสารก็เปิดฝาโอ่ง โอ้โห ผมว่าในนั้นมันมีข้าวสารถึงสิบเม็ดเปล่าไม่รู้เนี่ย มันไม่มีข้าวสารนะครับ ผมรู้เลยว่าแม่ร้องไห้เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวน้องๆจะต้องเลิกเรียนกลับมาแล้ว ในบ้านไม่มีเงิน ผมเดินมาหน้าบ้านผมไม่พูดกับแม่แม้แต่คำเดียวนะครับผมออกจากหน้าบ้านผมรีบไปที่ตลาด ไปที่ตลาดไปถึงที่ตลาด สมัยนั้นเนี่ยข้าวสารยังกระสอบละแปดร้อยบาทนะ ผมเอาเงิน หนึ่งพัน บาทซื้อข้าวสารหนึ่งกระสอบแล้วที่เหลือเนี่ยซื้ออาหารแห้งพวกปลากระป๋องมาม่าต่างๆมาซื้อแล้วก็ให้เขาเนี่ยใส่รถเข็นมาส่ง แล้วก็มาส่งที่บ้านแม่ก็ตกใจเอ้าได้เงินจากไหนลูก อ๋อได้เงินมาได้ทุนการศึกษามาบอกอ้าวแล้วแล้วทำไงจ่ายโอ้ยังไม่ถึงเวลาจ่ายหรอกก็เลยบอกแม่ไปแบบนั้น แล้วผมก็ไปที่โรงเรียนก็บอกครูว่าครูครับผมไม่มีตังค์แล้วเพราะว่าผมเอาเงินไปซื้อข้าวสารก็เล่าให้คุณครูฟัง คุณครูท่านนี้ก็ช่วยเหลือผม แต่ว่าครูเขาก็ลำบากอยู่นะ เขาก็เลยให้กำลังใจนะครับก็มันก็คงไปตามนั้นนะ เมื่อเป็นไปตามนั้นเสร็จแล้วนะครับก็ไม่สามารถนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับผม เดี๋ยวต้องมีภารกิจไปต่อก็ ก็เลยต้องไปเรียนต่อที่เชียงใหม่นะครับก็เลยโทรไปหาอานะครับที่เชียงใหม่บอกว่าขอให้อาขอไปอาศัยอยู่กับอาหน่อย จริงๆอยากไปเที่ยวนะพอไปถึงที่นั่นเสร็จปั๊บเนี่ยก็โทรศัพท์มาบอกแม่ว่าแม่ เราจะอยู่ที่นี่เลยนะก็ไปไปไปคุยที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับที่โรงเรียนกาวิระวิทยาลัยนะก็ไปเจอคุณครูซึ่งเป็นครูที่ให้โอกาสในชีวิตผมชื่อคุณครูศิริน คุณครูศิรินนะครับให้โอกาสผมมากเลยผมก็ไปบอกว่าครูครับผมอยากเรียนมากเลยแต่ว่าผมไม่มีเงินครูศิรินก็บอกว่าพิสูจน์ตัวเองสิเธอสอบเข้ามาได้ก่อนแล้วเดี๋ยวครูที่จะช่วยเธอ ถ้าเธอยังสอบไม่ได้ครูช่วยเธอไม่ได้ผมก็ตัดสินใจสมัครเรียนผมก็สมัครเรียนเลยพอผมสมัครเรียนเสร็จผมก็สอบสอบก็สอบได้สอบได้เสร็จผมก็ไปขอทุนการศึกษาครูศิรินก็บอกว่าให้ต้องทำแบบทดสอบเลยนะก็ทำแบบทดสอบ ทดสอบไป ผมก็ได้ทุนการศึกษาจริงๆครับ จริงๆจริงๆแล้วสิ่งที่ผมก่อนที่คำว่าได้ทุนเนี่ยผมเจอเรื่องร้ายๆก่อนก็คือ ครูมาบอกว่าเธอไม่ได้ทุนนะ ครูบอกผมก่อนว่าเธอไม่ได้ทุนนะบอกครับ ก็ก็ไม่ได้คือไม่ได้ผมก็กำลังกลุ้มใจว่าทำไงแต่ไม่เป็นไรผมก็จะคิดว่าจะทำงานในระหว่างเรียนไป ส่งตัวเองเรียนไปแล้ววันหนึ่งครูก็เรียกผมมาคุยด้วย ครูขอโทษจริงๆคุณครูที่แนะแนวทุกท่านก็มาขอโทษว่าครูขอโทษจริงๆเลยก็คือ ชื่อเธอกับชื่อคนเก่าเหมือนกันเลย เออไปเหมือนรุ่นพี่ม หกครับเขาก็ขอทุนเหมือนกันแต่คนนั้นเนี่ย เขาเขาไม่ผ่านแต่ผมว่าผ่านแล้วเขาก็เอาเงินเนี่ยไปใช้ โชคของผมคืออะไรโชคของผมคือเขาเงินเนี่ยไปเลี้ยงเหล้าเพื่อนๆแล้วครูก็ไปเจอพอดี ครูก็เลยจะกลับมาตัดสิทธิ์ในเรื่องของการเป็นแต่ว่าพอไปดูนามสกุลแล้วไม่เหมือนกันครับพอเหมือนกันเสร็จปุ๊บกลายเป็นผมเองเขาก็เลยเรียกผมเข้าไปแล้วก็เจ้าของทุนก็มาพูดคุยผมก็เลยได้คุยกับเจ้าของทุนแล้วเจ้าของทุนก็บอกว่าโอ้ น่าสงสารมากเลยชีวิตเธอเขาก็เลยให้ทุนการศึกษาผมซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมได้ทุน ทุนอาหารกลางวันทุนเสื้อผ้าทุนหนังสือ แล้วก็ทุนค่าใช้จ่าย ซึ่งซึ่งก็ได้มาซึ่งเฉลี่ยแล้วก็โอเคนะครับผมก็ทำตัวผีตองเหลืองครับเพราะตอนนั้นอาก็ย้ายครับ <laughs> อาย้ายผมก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเสร็จ ทำไงฮะบ้านไม่มีอยู่บ้านไม่อยู่ก็ต้องอาศัย เพื่อนๆครับผมก็มีเพื่อนเพื่อนอยู่หลายคนก็ทำตัวผีตองเหลืองก็ไปนอนบ้านเพื่อนทีละสี่คนทีละสามสี่วันสามสี่วันนะที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยเพื่อนๆผมก็ กาวิระก็อยู่หลายท่านนะครับ <laughs> แล้วคุณครูศิรินก็อยู่ด้วยนะครับถ้าท่านดูอยู่ต้องต้องต้องกราบขอบคุณครูศิรินจริงนะครับแล้วก็มี แล้วก็กราบขอบคุณโรงเรียนกาวิทยาลัยผมก็แลกด้วยการทำกิจกรรมโรงเรียนนะครับพอทำกิจกรรมโรงเรียนเสร็จปั๊บเนี่ย ก็มีรุ่นพี่มาสอน สอนวิธีการทำ logbook การทำ logbook เนี่ยทำให้ผมเปลี่ยนชีวิตทุกอย่างเลยนะครับ การทำ logbook คืออะไรนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ การทำ logbook คือการเขียนหรือ short note เข้ามาในสมุดการ short note เข้ามาในสมุดเนี่ยเป็นการ short note เพื่อให้เราอ่านและเข้าใจเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นมันคือลายแทงสมบัติของเราคนเดียว เราเรียนวิชาอะไรก็ช่างครับเขียน short note เขียนไปจดไปเขียนไปจดไปเวลาที่อาจารย์หรือครูสอนเนี่ยเราก็ short เวลาที่เขาให้จดตามเราก็จดจดจดเป็นลายมือของเรานะครับจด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 แล้วอะไรที่เป็นสูตรลับหรือวิธีการที่ครูแนะนำใช้ปากกาสีแดงเขียนเขียนเขียนลากไปลากมาโยงไปโยงมามั่วอยู่คนเดียวนี้เนี่ย หลังจากนั้นกลับไปที่บ้าน พอกลับไปที่บ้านเสร็จปั๊บนะครับก็ ไปเขียนใส่สมุดหรือเขียนใส่สมุดอีกครั้งหนึ่ง สมุดของผมจึงเป็นสมุดที่สะอาดมากในการส่งครูแต่ละครั้งเนี่ยสมุดสะอาดในขณะที่ logbook ผมเนี่ยเละเป็นโจ๊กเลย แต่ผมเปิดทุกครั้งผมจะเข้าใจทุกครั้งนี่คือแบบที่หนึ่งที่รุ่นพี่สอนอันที่สองก็คือวิธีการอ่านหนังสือ วิธีการอ่านหนังสือของผมนะครับจะใช้วิธีอย่างนี้ดูนะครับวันแรกผมจะใช้วิธีการอ่านหน้าแรกผมจะอ่านหน้าแรกก่อนนะครับอ่านหน้าแรกไปอืมอ่านนี้นะอ่านวิธีการอ่านอ่านไปก่อนนะอ่านไปก่อนพออ่านเสร็จปั๊บนะครับอ่านหน้าที่สอง อ่านหน้าที่สองเสร็จแล้วก็จะกลับมาอ่านหน้าที่หนึ่งมาบอกว่าหน้าที่หนึ่งมันบอกอะไรบ้าง แล้วอ่านหน้าที่สองวันที่สองอ่านหน้าที่สาม อ่านหน้าที่สามแล้วก็กลับมาบอกอ่านหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองแล้วบอกหน้าที่สามเนี่ยมันบอกอะไรบ้างวันที่สี่อ่านหน้าที่สี่แล้วก็กลับมาอ่านหนึ่งสองสามสี่วันที่ห้ากลับมาอ่านหน้าหนึ่งถ้าวันไหนอ่านแล้วไม่เข้าใจอ่านซ้ำแล้วก็ทำแบบนี้ทุกวัน ผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับ ต้องบอกงี้นะครับว่าไม่หนึ่งเดือนถึงหนึ่งเทอม เวลาผมอ่านหนังสือเพื่อนผมมันบอกว่าผมขี้โม้อย่างนี้ วิธีการอ่านหนังสือผมนะครับ ตั้งแต่หน้าแรกผมจะอ่านครับ จำได้แม้กระทั่งว่าหน้าที่เท่าไหร่เขียนอะไร จริงๆครับ แต่มันจะเป็นระยะสั้น ฉะนั้นนะครับในระหว่างที่เรียนเราจะใช้วิธีนี้นะครับในการเรียนในระหว่างที่เรียนใช้วิธีนี้นะครับแล้วก็จะทำให้เรานั้นมีความรู้ ในระยะสั้น เมื่อสอบเสร็จการศึกษาไทยก็คือสอบเสร็จก็แล้วไป แล้วก็เอาใหม่ ก็เลยทำให้การศึกษาของผมการเรียนผมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าเกณฑ์ที่ดีมากและในที่สุดผมก็รับเลือกเป็นประธานนักเรียนแล้วก็พัฒนาอีกหลายๆช็อตแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่าฟังกันต่อนะครับว่าแล้วไปจับพลัดจับผลูอะไรไปยังไงถึงกลายมาเป็นทำธุรกิจซึ่งมีเงินหลักล้านมีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่ากันต่อนะครับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนวันนี้วันสำคัญครับเดี๋ยวจะไปหาแม่ นะครับโอเคครับผมวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เป็นลูกๆทุกคน นะครับถ้าแม่ยังอยู่ก็ ไปแสดงความรักต่อท่านหรือแสดงอะไรก็ได้ที่แสดงความรักต่อท่านส่วนแม่ที่ไม่อยู่แล้วก็ส่งจิตส่งใจนะครับภาวนาให้ท่านได้ไปสู่ในภพที่ดีครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ